สวัสดีค่ะ ช่องทำเกษตรแบบสบายๆนะคะ วันนี้เราจะพามาดูเดหลีในสวนของเรานะคะ เป็นมุมสบายๆ เป็นมุมพักผ่อนของเรานะคะ อย่างเดหลีต้นนี้นะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกเท่าหน้าดิฉันเลยนะคะ เป็นเดหลีจักรพรรดินะคะ ต้นนี้เขาออกดอก ดอกแรกออกไปแล้วนะคะ ดอกที่สองกำลังจะออกค่ะ นี่ต้นนี้ดอกที่สอง ไม่แน่ใจว่าเดหลีต้นหนึ่งเนี่ยเขาจะออกดอกกี่ดอกนะคะ เพราะว่าเพิ่งเอามาปลูกได้สองปี ปีแรกก็ออกดอกดอกหนึ่ง แต่ปีนี้ออกต้นละสองดอกเลยค่ะ อันนี้ก็จะออกสองดอกเหมือนกัน ต้นนี้ต้นนี้ออกมาแล้วนะคะ สองดอกนี่ค่ะ นี่ดอกที่สอง นี่ดอกแรก ไม่แน่ใจว่าจะมีดอกที่สามหรือเปล่า ต้องรอดูค่ะ รอลุ้นดูนี่จะเป็นต้นโชคเก้าชั้นนะคะ อันนี้ก็ออกดอกตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ซื้อมาปลูก ได้ประมาณปีนึง อันนี้ออกดอกตลอดเลย ยังไม่เคยหยุดออก ตัวนี้จะเป็นเดหลีเล็กนะคะ เดหลีธรรมดาหรือเรียกต้นกวักเงินนะคะ อันนี้อีกชื่อหนึ่ง อันนี้ก็ออกดอกตลอดปีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาชอบอยู่ในร่ม ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นเศรษฐีวินสันนะคะ อันนี้ก็ออกดอกเหมือนกัน ต้นไม้ของเราช่วงนี้จะออกดอก เพราะว่าเริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว คือที่เอามาปลูกเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าปลูกเดหลีแล้วจะทำให้อายุมั่นขวัญยืน แล้วก็ให้มีโชคลาภ ก็มันก็คงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ เพราะว่าเดหลีของเราปลูกมานี้ก็ปีแรกก็มีงานเข้ามาตลอด คือเงินเข้าไม่ขาดเลยอะค่ะ ส่วนปีนี้ ปีนี้ก็มีโปรเจกต์เข้ามาค่ะ ก็ถือว่าโปรเจกต์ใหญ่อยู่เหมือนกัน เป็นต้นที่นำโชคลาภมาให้นะคะ ใครที่ยังไม่มีก็หามาปลูกได้นะคะ แต่ก็อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็หามาปลูกไว้ประดับบ้านก็ดีค่ะ เพื่อช่วยฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นใบสีเขียว เขาจะถ่ายเทอากาศได้ดี ช่วยให้ถ่ายเทอากาศได้ดี นี่เป็นมุมสวนเล็กๆของเราค่ะ เดหลีต้นเดียว ออกดอกสองดอกแล้ว ฟึบอาจจะมีโชคสองชั้นก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม <laughs> รอลุ้นรอลุ้นค่ะ แต่โชคชั้นแรกมาแล้วนะคะ รอดูชั้นที่สองกับชั้นที่สาม ถ้าเกิดเขามีอีกสามดอก ก็อาจจะมีโชคชั้นที่สองชั้นที่สามตามมา เราจะมีคาถาบูชาขอโชคขอลาภจากต้นเดหลีด้วยนะคะ เดหลีจักรพรรดิของเราคาถาของเขาก็คือตั้งนะโมสามจบ แล้วก็นะโมพุทธายะ ท่องนะโมพุทธายะสามรอบ ก็ค่อยรดน้ำ อย่างเงี้ยเราก็จะสามารถขอโชคขอลาภกับเขาได้นะคะ คือในวันพระเราก็จุดธูปขอกับเทวดาที่รักษาอยู่ตรงต้นเดหลีแต่ละต้นเนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็แล้วแต่จะพิจารณานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องทำเกษตรแบบสบายๆค่ะ อันนี้ก็คือมาแชร์ความรู้แล้วก็สิ่งที่ตัวเองประสบมานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ